ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเอมเอ็มครับ
เอ็มเอ็มวันนี้ต่ออะไรครับ
เฮลิคอปเตอร์ครับ
เฮลิคอปเตอร์ ว้าว มาทำงานยังไงคะ
หมุนใบพัดครับ
อุ้ยมันหมุนไปด้านไหนคะ
ด้านซ้ายกับด้านขวาครับ
อุ้ยแล้วมันหมุนช้าหรือหมุนเร็วคะ
หมุนช้ากับหมุนเร็วครับ
โอ้ยหมุนได้ทั้งสองอย่างเลยเหรอคะ ทั้งช้าทั้งเร็วเลยโอ้ยมันมีอุปกรณ์อะไรคะเนี่ย
มีเดียน
Medium motor ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ทำให้มันหมุนได้อันไหนเพจโปรแกรมให้ครูดูหน่อยค่ะ โอเค เริ่มจากหมุนช้า สลับด้านอุ้ยแล้วก็หมุนเร็วด้วย โอ้ยทำงานหลายรอบไหมคะ
เดี๋ยวเรา
กี่รอบคะ
สี่รอบ
โอ้ยเพราะเราเขียนอะไรไว้ เขียนลูปไว้4 ครั้งใช่ไหมคะ ยากไหมคะตัวนี้
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยเอ็มเอ็มชอบไหมครับ
ชอบครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เอ้ยวันนี้เจอปัญหาอะไรไหม
ไม่เจอเลยครับ
ไม่เจอเลยเก่งมากเลยครับเอ็มเอ็มขอบคุณครับ
สนุก